สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก เทค ควอลิตี้ ค่ะ และที่ทุกท่านเห็นอยู่ในตอนนี้คือ Bravo Food Texture Analyzer Model TA Prime สำหรับการทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหาร ในยุคที่เนื้อหมูราคาพุ่งสูง ทำให้ผู้คนในหลายพื้นที่ต่างหันไปบริโภคเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆแทน และเนื้อจระเข้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก เนื่องจากมีราคาที่ถูกกว่า และมีไขมันน้อย มีรสสัมผัสคล้ายเนื้อไก่ แต่ว่าเนื้อสัมผัสของหมูและจระเข้นั้นแตกต่างกันหรือไม่ ในวันนี้ปุ๊กจะพาทุกท่านไปร่วมหาคำตอบพร้อมกันค่ะ การเตรียมตัวอย่าง หั่นเนื้อสัตว์ขนาด2 คูณ 2 เซนติเมตร และนำไปต้มในน้ำเดือด 1 นาที จากนั้นนำไปแช่ในน้ำผสมน้ำแข็งเพื่อให้เนื้อคงตัว ในการทดสอบครั้งนี้นั้น เราจะเลือกใช้หัววัดทรงกระบอกปลายตัด Cylinder Probe Diameter 10 มิลลิเมตร ทดสอบโดยการกดแบบ Texture Profile Analysis ซึ่งเป็นการจำลองการเคี้ยวด้วยฟันกราม 2 ครั้ง โดยเราจะกดลงที่ระยะตั้งฉากกับแนวของเส้นกล้ามเนื้อ ผลที่ได้จากการทดสอบจะเกี่ยวข้องกับปัจจัยต่างๆ เช่น เนื้อหมูที่เป็นส่วนของสันใน และเนื้อจระเข้ที่เป็นส่วนบ้องตัน การหดตัวหลังต้มของชิ้นเนื้อทั้งสองชนิดที่ต่างกัน ซึ่งการทดสอบจะได้ค่า hardness คือค่าความแข็งของการกัดเคี้ยวครั้งแรก มีหน่วยคือนิวตัน cohesiveness การเกาะติด บ่งบอกถึงการเกาะตัวกันเองของเนื้ออาหาร หรือแรงเชื่อมแน่นภายในโครงสร้างเนื้ออาหาร Springiness ความยืดหยุ่นของอาหารที่เมื่อออกแรงกดแล้วกลับคืนรูปได้ Gumminess ลักษณะที่อาหารกึ่งแข็งแตกตัวออกจนพร้อมที่จะกลืนได้ Chewiness ความเคี้ยวได้ของอาหารที่บ่งบอกถึงความต้านทานการเคี้ยว ทำให้เคี้ยวได้ยาก ซึ่งเมื่อดูจากผลการทดสอบจะเห็นได้ว่า เนื้อหมูมีความนุ่มกว่าเนื้อจระเข้ อีกทั้งยังเคี้ยวง่ายและกลืนได้ง่ายกว่าเนื้อจระเข้เช่นกันค่ะ Bravo Food Texture Analyzer Model TA Prime มาพร้อมกับหัว Probe และ Fixture ที่รองรับการทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหาร ยา ได้หลากหลายประเภท ควบคุมการทำงานผ่าน Black Hole Software ที่สามารถ Export Report และ Print Report ได้โดยตรง ใช้งานง่ายครอบคลุมทุกการทดสอบ และยังมีฟังก์ชัน Probe Guide ให้คุณลูกค้าได้เลือกใช้หัววัดในแบบต่างๆ พร้อมวิดีโอ YouTube สาธิตการทดสอบ ที่สามารถดูได้จากโปรแกรม Black Hole Software ได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ เป็นการทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหาร โดยเครื่อง Bravo Food Texture Analyzer Model TA Prime ของเราตัวนี้ค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสินค้านะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 02-328-6878 หรือรายละเอียดที่ขึ้นบนหน้าจอของท่านได้เลยค่ะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา เทค ควอลิตี้ ด้วยนะคะ